ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยมีให้กัน ห้า คู่นะครับหยิบยกกันมาจากทางด้านของ เอฟ เอ ครับของอังกฤษ สอง คู่นะครับ การโชเซียอิตาลี หนึ่ง คู่ แล้วก็ทางด้านของลาลิก้าของสเปน สอง คู่สำคัญนะครับ ทั้งหมดเนี่ยห้าคู่วันนี้อัดแน่นจะเต็มกับเหล่าร้อยหลาอีกเช่นเคยครับไปดูกันที่คู่แรกกันก่อนครับเป็นทางด้านของศึกรีแมชนะครับจากพรีเมียร์ลีกที่ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเอาชนะทางด้านของเชลซีได้วันนี้วนมาเจอกันนะครับที่บ้านของแมนซิตี้ เรือใบสีฟ้าจะย้ำแค้นหรือเชลซีจะถอนแค้นได้หรือไม่นะครับคู่สองครับเป็นทางด้านของสิงห์พยองแอสตันวิลล่าวันนี้เป็นงานสบายครับในศึก เอฟ เอ คัพนะครับ ก็เจอทางด้านของอีกหนึ่งทีมครับจากลีกทูนะครับเป็นทางด้านของสตีฟเน็ตนะครับมาเยือนที่แอสตันวิลล่าวันนี้นะครับสิงห์พยองวันนี้จะเก็บชัยชนะได้หรือไม่จะชนะขาดหรือไม่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คู่สามเป็นทางด้านของศึกกันโชเซียของอิตาลีนะครับ เอซีมิลานครับคู่ใหญ่เหมือนกันนะครับเป็นทางด้านของ เอซีมิลานวันนี้เนี่ยเจอกับทางด้านของโรม่านะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาแวะดูกันครับทางด้านของกันโชเซียอิตาลีวันนี้ค่อนข้างจะเตะดึกนะครับแต่ก็มันอีกหนึ่งคู่ ข้ามกันไปที่ ลาลิก้าของสเปนครับตราหมีแอตเลติโกมาดริดวันนี้ทำศึกทางด้านของเอลออโรเอลออโรนะครับกาซิโกกับทางด้านของบาร์เซโลนา ทางด้านของบาร์ซ่าก็ยังมีประเด็นอยู่นะครับ ว่าผิดกฎจะผิดยังไงเดี๋ยวมา คุยกันอีกทีนึงนะครับแล้วก็สุดท้ายครับคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ของเรานะครับเป็นทางด้านของเซบีย่านะครับที่ผลงานทีมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในฤดูกาลนี้ครับ วันนี้ก็ต้องวนมาเจอทางด้านของเกตาเฟ่นะครับ คู่นี้มีเซอร์ไพรส์นะครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันอีกทีนึงนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับ เอฟ เอ คัพอังกฤษรอบนี้นะครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านรับการเยือนของเชลซีหลังจากที่เจอกันมาก่อนหน้านี้แล้วในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับห้าทุ่มครึ่งครับที่อิติฮัดสเตเดียมมีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยนะครับสื่อต่างประเทศให้ทางด้านของแมนซิตี้ครับชนะที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับก็เป็นสกอร์ที่ทายไว้เหมือนครั้งที่แล้วเลยนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับเป็นทางด้านของแมนซิตี้นะครับชนะเชลซีมาได้ในบ้านของเชลซีล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับก่อนหน้านั้นในลีกครับก็เป็นทางด้านของแมนซิตี้ชนะได้ในบ้านครับ สองศูนย์ ที่เหลือในพรีเมียร์ลีกเจอกันเนี่ยเป็นแมนซิตี้ครับวันเวเข้าใส่นะครับชนะได้ หนึ่งศูนย์ ทั้งสองนัดนะครับ ก็นัดที่แล้วก็ได้สกอร์ต่ำไปด้วยนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นเชลซีนะครับมาเยือนสองครั้งเนี่ยชนะได้ถึงสองครั้งนะครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ สองหนึ่ง นะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกหนึ่งนัดแล้วก็ในพรีเมียร์ลีกหนึ่งนัดนะครับการเดินทางวันนี้จากลอนดอนมาที่แมนเชสเตอร์สองร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับเป็นทางด้านของแมนซิตี้กับเชลซีเจอกันมานัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับก็เป็นแมนซิตี้ครับไปเยือนแล้วก็ชนะมาได้ก่อนหน้านั้นแมนซิตี้นะครับเสมอเอเวอร์ตัน หนึ่งหนึ่ง ชนะลีดยูไนเต็ด สามหนึ่ง ชนะลิเวอร์พูล สามสอง ครับแพ้เบรนท์ฟอร์ดคาบ้านครับ สองหนึ่ง แล้วก็ชนะเชลซีในลีกคัพครับ ก็เหลืออีกหนึ่งถ้วยนะครับที่ต้องมาเจอกันนะครับฤดูกาลนี้เนี่ย สามถ้วยเจอกันทั้งสามถ้วยเลยนะครับทางด้านของ บอลในประเทศอังกฤษของแมนซิตี้แล้วก็เชลซีนะครับวนมาเจอกันสามถ้วยเลยนะครับทางด้านของเชลซีครับผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวผู้เล่นเนี่ยบาดเจ็บไปค่อนข้างเยอะแล้วก็รอเช็คความฟิตกันอีกหลายคนนะครับหกนัดลงสนามไปชนะหนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดที่เหลือแพ้ถึงสี่นัดนะครับ ล่าสุดก็แพ้แมนซิตี้เนี่ยนะครับคาบ้านก่อนหน้านั้นไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ชนะบอร์นมัธ สองศูนย์ ครับที่เหลือเนี่ยแพ้มาสามนัดรวดนะครับแพ้นิวคาสเซิลแพ้แมนซิตี้แล้วก็ทางด้าน อาร์เซนอลด้วยครับแพ้อาร์เซนอลด้วยทางด้านของเชลซีนะครับไปดูราคากันต่อครับนี้ครับ เอฟ เอ คัพนะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อถึงหนึ่งลูกเต็มนะครับหนึ่งลูกเต็มเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยขยับขึ้นนะครับเป็นลูกควบลูกครึ่งน้ำขาวนะครับสกอร์สูงต่ำเนี่ยอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับ น้ำขาวนะครับสำหรับทางด้านของหนึ่งต่อสองครับแมนซิตี้ชนะเนี่ย หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ นะครับ ทางด้านเสมอกันเนี่ยขยับขึ้นนะครับจาก สามจุดแปด ไปเป็น สี่จุดห้า ส่วนมากนะครับแล้วก็ทางด้านของเชลซีชนะเนี่ยจาก ห้าจุดสี่ เท่าไปเป็น เจ็ด เท่านะครับแต่ เอฟ เอ คัพครับบอลถ้วยนัดเดียวเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับผู้เล่นเนี่ยทางด้านของเชลซีนะครับบาดเจ็บเนี่ยค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้งคู่นะครับที่คาดว่าจะลงสนามกันในวันนี้เนี่ยแมนซิตี้เนี่ยมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ กองหลังเนี่ยอยู่ประจำเช่นเคยนะครับน่าจะได้เป็นอาคารชีลงมายืนคู่กับสโตนใน คู่กลางนะครับในคู่กองหลังนะครับ คู่กลางเนี่ยเป็นทางด้านของ กุนโดกันนะครับยืนคู่กับเฮอร์นันเดสนะครับแล้วก็มีทางด้านของเกมรุกเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นทางด้านของริยาดมาเลสครับ พาเมอร์แล้วก็แจ็คกีลิชนะครับวันนี้เดอะบรอยไม่ได้ลงสนามนะครับแล้วก็ผัดเปลี่ยนหมุนเวียนทางด้านของ อาร์บาเลสนะครับลงตัวจริงในนัดนี้ครับที่เหลือก็บาดเจ็บก็มีลาปอสแล้วก็ดีอาร์ตนะครับกองหลังคู่เลยครับด้านของเชลซีนะครับมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับเกปาได้รับโอกาสเฝ้าเสาเหมือนเช่นเคยนะครับคู่เซนเตอร์ครับเป็นดิโก้ซินวาครับยืนคู่กับชิลิเชสนะครับทางด้านขวาเป็นอาปริโกเอต้าทางด้านซ้ายเป็นกูกูเรย่าครับ หลังจากที่เปลี่ยนตัวออกจากนัดที่แล้วนะครับ แล้วก็คู่กลางครับใช้โควาซิชยืนคู่กับซากาเลีย วันนี้ได้ฮาคิมซีเยกครับ มาลากเรือทางด้านริมเส้นทางด้านขวาแล้วก็ทางด้านของ ชูวูเมกานะครับอยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็เมสันเมาส์ครับวันนี้ต้องรอเช็คความฟิตอีกทีนึงครับสำหรับเมสันเมาส์นะครับรวมถึงทางด้านของคายฮาเวิร์ดด้วยนะครับที่เหลือตัวที่ลงสนามไม่ได้เนี่ยอย่างพูลิสิตลิสเจมเมนดี้กองเต้สเตอร์ลิงนะครับ โฟฟาน่านะครับโบชานะครับโอ้โหแล้วก็ชิลเวลด้วยนะครับโอ้โห ตัวจริงนี่เจ็บไป ค่อนทีมนะครับทางด้านของเชลซีนะครับราคาเปิดมาเนี่ยก็เลยเป็นทางด้านของแมนซิตี้ครับ เปิดราคาที่ลูกควบลูกครึ่งเลยนะครับก็ยังต้องรอลุ้นอีกทีครับว่าทางด้านผู้เล่นของเชลซีจะฟิตทันลงสนามได้หรือไม่นะครับ แต่สำหรับคู่นี้ครับเจอกันทีไรช่วงหลังเป็นทางด้านของแมนซิตี้นะครับผมบุกเข้าใส่อย่างเดียวนะครับแล้วก็ทางด้านของสกอร์สูงต่ำเนี่ยคู่นี้ยังให้ต่ำอีกเช่นเคยนะครับเหมือนกับสกอร์ครั้งที่แล้วแล้วก็เป็นทางด้านของฟุตบอล เอฟ เอ คัพเนี่ยเชลซีรู้ว่าสู้ไม่ได้เอาตัวสำรองลงมาเนี่ยน่าจะเป็นการแพ็กเกมรับแล้วก็สวนกลับมากกว่านะครับเพราะว่าต้องรอตัวจริงเนี่ยหายเจ็บเนี่ยเพียบเลยนะครับแล้วก็ครึ่งหลังครับดูการแก้เกมของทั้งคู่นะครับว่าวันนี้เนี่ยพอตเตอร์จะโชว์ฟอร์มได้หรือไม่นะครับ ทางด้านของแมนซิตี้ครับผมบุกเข้าใส่แน่นอนครับเล่นในบ้านนะครับไม่มีอะไรจะเสียนะครับ เป็นต่ออยู่ถึงลูกควบลูกครึ่งนะครับค่อนข้างจะต่อขาดทีเดียวสำหรับคู่นี้แต่มันเป็น เอฟ เอ ครับครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะงั้นคู่นี้อ้างอิงไปถึงทางด้านของรองไปที่เชลซีดีกว่าครับลูกควบลูกครึ่งรอกินครึ่งหรือรอเสมอในเวลาดีกว่าครับ ไปตอนที่คู่สองครับเป็นทางด้านของสิงห์พยองแอสตันวิลล่านะครับวันนี้เจอกับสตีฟเน็ตทีมจากลีกทูห้าทุ่มครึ่งครับที่วิลล่าปาร์คอุณหภูมิห้าองศาเมฆครึ้มเลยนะครับสื่อต่างประเทศให้สตีฟเน็ตนะครับชนะที่สองประตูต่อหนึ่งด้วยนะครับยังไม่เคยเจอกันมาก่อนใน ครั้งที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็การเดินทางจากสตีฟเน็ตมาที่เบอร์มิงแฮมหนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลเมตร ผลงานล่าสุดของทั้งคู่แอสตันวิลล่าเพิ่งเสมอกับวูฟแฮมตันมาในบ้าน หนึ่งหนึ่ง ก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ชนะมาได้ สองศูนย์ แพ้ลิเวอร์พูล สามหนึ่ง ชนะไบรตัน สองหนึ่ง นะครับแพ้แมนยู สี่สอง ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในบ้านในพรีเมียร์ลีกนะครับ สามหนึ่ง ผลงานในบ้านก็ยังถือว่าไม่เลวร้ายเท่าไหร่นะครับทางด้านของแอสตันวิลล่าทางด้านของสตีฟเน็ตบ้างนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับสองนัดเนี่ยในลีกทูชนะมาสองนัดรวดนะครับยิงได้สี่ลูกก่อนหน้านั้นเสมอ เลตันโอเลียนนะครับแพ้พอร์ตสมัธเสมอกับมานฟิอาแมนฟิลนะครับ ศูนย์ศูนย์ ชนะแบโลนะครับ ห้าศูนย์ ในลีกทูนะครับ ไปดูราคากันต่อนะครับทางด้านของแอสตันวิลล่าเนี่ยอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของพรีเมียร์ลีกนะครับทางด้านของสตีฟเน็ตอยู่ที่สองเป็นรองทางด้านของพอร์ตสมัธเท่านั้นนะครับอยู่อันดับสองราคาเปิดมาครับ ต่างลีกแล้วก็อันดับต่างกันเนี่ยเกินสามอ่าเกือบเกือบสามสิบอันดับนะครับ สามสิบกว่าอันดับเลยนะครับก็เป็นทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับ ชั้นต่อมาที่ลูกสองลูกครึ่งก่อนที่จะขยับมาที่สองลูกเต็มนะครับน้ำขาวบางเว็บไซต์อยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งน้ำเต็มนะครับ สกอร์สูงต่ำคู่นี้สามลูกควบสามลูกครึ่งเลยครับค่อนข้างจะไกลทีเดียวนะครับ แล้วก็หนึ่งต่อสองครับแอสตันวิลล่าชนะ หนึ่งจุดหนึ่งหก นะครับ สตีฟเน็ตชนะเนี่ย สิบเอ็ดจุดห้า ขยับลงนะครับก็ยังมีมุมมองที่ว่าสตีฟเน็ตบาโรเนี่ยอาจจะมีพิษมีภัยกับทางด้านของแอสตันวิลล่าได้นะครับ ก็ยังมีผลงานที่ดีนะครับทางด้านของสตีฟเน็ตใน ลีกทูนะครับ ราคานี้เนี่ย เหล่าร้อยหลามองว่านะครับ ค่อนข้างจะแพงทีเดียวแล้วก็แพงมากด้วยนะครับสำหรับบอลนัดเดียวอย่าง เอฟ เอ Cup นะครับถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านของแอสตันวิลล่านะครับ แล้วก็บอล เอฟ เอ Cup เนี่ยเห็นมาหลายครั้งแล้วนะครับลีกทูเจอกับพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายเท่าไหร่นะครับสำหรับฟอร์มแล้วก็ผู้เล่นนะครับ บางคนเนี่ย อย่างบางทีมในลีกทูเนี่ย บางครั้งเนี่ยความฟิตเนี่ยพอๆกับทางด้านของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านของสตีฟเนี่ยอยู่หัวตารางด้วยนะครับอยู่อันดับสองของลีกทูก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับ ก็มีลุ้นที่จะไปเล่นแชมเปี้ยนชิพใน ฤดูกาลหน้าด้วยนะครับทางด้านของแอสตันวิลล่าช่วงนี้ประคองตัวนะครับแล้วก็น่าจะเอาชนะทางด้านของสตีฟเน็ตได้แต่น่าไม่น่าจะขาดถึงสองลูกนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลาครับให้รองที่สตีฟเน็ตครับราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งครับ ไปต่อกันที่กันโชเซียอิตาลีครับหนึ่งคู่สำคัญในค่ำคืนนี้ครับเอซีมิลานครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของ หมาป่าครับจากกรุงโรมนะครับโรม่าที่สตาดิโอกุสเป้มัสซ่านะครับตีสองสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยอุณหภูมิเจ็ดองศามีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยนะครับคู่นี้สื่อต่างประเทศให้เสมอกันที่สองประตูต่อสองผลงานพบกันล่าสุดของทั้งคู่ครับหกครั้งหลังเนี่ยเอซีมิลานชนะได้ถึงสี่ครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งโรม่าชนะได้หนึ่งครั้งนะครับสามครั้งล่าสุดเป็น เอ ซี มิลานนะครับชนะได้สกอร์สูงนะครับเกินสามลูกเนี่ยนัดล่าสุดชนะได้ สามหนึ่ง ก่อนหน้านั้นเกมเยือน เอ ซี มิลานไปเยือนชนะได้ สองหนึ่ง สอง นัดนะครับ แล้วก็เสมอกันครับในสกอร์สูงเช่นกันนะครับ สามสาม รวมแล้วเนี่ยสี่นัดนะครับสกอร์สูงที่ผ่านมาครั้งล่าสุดมีสกอร์ต่ำครั้งเดียวก็คือ เอ ซี มิลานชนะ สองศูนย์ นะครับที่เหลือในปี สองพันสิบเก้า ก็เป็นทางด้านของ เอ ซี มิลานชนะที่สองประตูต่อหนึ่งก็ยังเป็นสกอร์สูงนะครับการเดินทางวันนี้จากโรมมาที่มิลานนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรครับ ตารางคะแนนครับ มันอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับสำหรับทางด้านของการโชอาการโชซีเรียอาอิตาลีนะครับนาโปลีเป็นทีมนำครับ สิบหก นัด สี่สิบเอ็ด คะแนน เอ ซี มิลานอยู่อันดับที่สามนะครับ สิบหก นัด สามสิบหก คะแนนตามหลังทางด้านของนาโปลีแค่ห้าคะแนนเท่านั้นนะครับตามหลังยูเว่หนึ่งคะแนนนำหน้าอินเตอร์มิลานสามคะแนนนะครับแล้วก็ทางด้านของ โรม่าเนี่ยอยู่อันดับหกนะครับ สิบหก นัด สามสิบ คะแนน ตามหลัง เอ ซี มิลาน หก คะแนนนะครับ แล้วก็คะแนนเท่ากับลาซิโอนะครับ รวมถึงมีทางด้านของอาตาลันตามาขับเคี่ยวแย่งพื้นที่ยุโรปด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างจะมันทีเดียวครับ แล้วก็มีประเด็นเรื่องของ ยูเว่ครับฤดูกาลนี้ยังมีปัญหาอยู่นะครับสำหรับทางด้านของ คะแนนนะครับ แล้วก็การ เรื่องของการสนับสนุนสปอนเซอร์ต่างๆที่มีปัญหาอยู่อาจจะปรับตกชั้นอีกหรือเปล่านะครับ ทางด้านของยูเว่นะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับ เอ ซี มิลานก่อนเลยชนะมาสองนัดติดแล้วนะครับ ชนะซาแลนิตาน่ามา สองหนึ่ง ชนะฟิออเรนติน่าในบ้านมา สองหนึ่ง แล้วก็เสมอเคโมเนเซ่ครับ ศูนย์ศูนย์ ในเกมเยือนนะครับ เกมในบ้านเนี่ยชนะสเปเซีย สองหนึ่ง แล้วก็ในแชมเปี้ยนส์ลีกชนะเรดบูลซาบวกนะครับ สี่ศูนย์ เกมเยือนมีแพ้นัดเดียวครับ แพ้โตริโน่ไป สองหนึ่ง ทางด้านของโรม่าบ้างนะครับ ผลงาน สาม นัดหลังชนะ หนึ่ง นัดเสมอ สอง นะครับ ล่าสุดชนะโบโลญญามา หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นเสมอโตริโน่ หนึ่งหนึ่ง เสมอซาซูโล หนึ่งหนึ่ง ครับ แพ้เนี่ยแพ้ลาซิโอ หนึ่ง นัดจาก หก นัดนะครับ หนึ่งศูนย์ เท่านั้น ชนะลูโดโกเลสครับในยูโรป้าไปเยือนฮาเลสเวโรนาก็ชนะมาได้ สามหนึ่ง ครับ ถือว่าสูสีนะครับสำหรับคู่นี้ เอซีมิลานครับ หก นัดหลังในบ้านนะครับ แพ้เชลซีแค่นัดเดียวใน ลีกของตัวเองเนี่ยในการโชว์ซีเรียอาเนี่ยชนะรวดนะครับมา สี่ นัดติดแล้วนะครับ ยิงได้ค่อนข้างเยอะครับ เสีย สาม ประตูในบ้านนะครับ ทางด้านของโรม่า หก นัดหลังในเกมเยือนยังไม่แพ้ใครนะครับ น่าสนใจครับสำหรับสถิติตรงนี้นะครับ ตัวผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านเจ้าบ้านนะครับ ขาดเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฟอ ฟอเรนซี่ครับลีบิกนะครับโอลิกีนะครับ ตัวหลักเลยนะครับ รอเช็คความฟิตเลยนะครับ ทางด้านของโอลิกี เมสซิอัสนะครับ แล้วก็ทางด้านของ แมกแกนนะครับ ผู้รักษาประตูรอรอเช็คความฟิตนะครับซิมอนเคลียร์นะครับครูนิกส์นะครับลงสนามไม่ได้นะครับ วันนี้จะพึ่งใครเหรอครับ ทางด้านของเกมรับแล้วก็เกมกองกลางรวมถึงกองหน้าเกมรุกอย่างโอลิกี้และก็รีบิกด้วยนะครับ ทางด้านของโรม่านะครับ โรม่าวันนี้รอเช็คความฟิตของไวโนดุมนะครับ ซานิโอโลนะครับ แล้วก็ทางด้านของดีบาร่าลงสนามไม่ได้ วันนี้ก็น่าจะเอาเหรียญมาฝากเลยครับสำหรับทางด้านของดีบาร่าหลังจากล่าสุดได้แชมป์โลกกับอาร์เจนตินานะครับ แล้วก็ทางด้านของ คลาสดรอปนะครับลงสนามไม่ได้กองกลางหนึ่งคนเกมรุกสองคนนะครับที่ลงสนามไม่ได้ของโรม่าลูกทีมของโซเช่โจเซ่มูรินโญ่นะครับวันนี้ก็ต้องพึ่งทางด้านของแทมมี่อับราฮัมนะครับแล้วก็ทางด้านของเอลชาลาวีนะครับเข้าทำเกมรุกทางด้านของเอซิมิลานมีชิรูเลอานะครับ ดีอาร์ตอยู่กันครบครับ เตาเล่นะครับเฮอร์นันเดส ก็น่าสนใจครับนี้ไปดูราคากันต่อครับ เปิดราคามาเป็นเจ้าบ้านนะครับเปิดราคาที่ครึ่งลูกเลยครับต่อแบบได้เสียเลยนะครับครึ่งลูกลบสิบไหลเหลือราคาครึ่งลูกน้ำขาวนะครับสำหรับ เอ ซี มิลาน สูงต่ำครับสองลูกครึ่งครับสำหรับคู่นี้น่าสนใจมากครับสำหรับสกอร์สูงน้ำเต็มแบบนี้ครับสองลูกครึ่ง น่าสนครับน่าสนสำหรับคู่นี้ครับแล้วก็หนึ่งต่อสองครับ เจ้าบ้านชนะเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับโดยประมาณเสมอกันอยู่ที่ สามจุดสาม สามจุดห้า นะครับ แล้วก็ทางด้านของโรม่าชนะเนี่ยขยับขึ้นนะครับ สามจุดห้า เป็น สี่จุดสาม เลยค่อนข้างจะห่างกันทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้นะครับสื่อต่างประเทศแล้วก็แฮนดิแคปเนี่ยต่อเอซีมิลานค่อนข้างจะขาดนะครับสำหรับคู่นี้เอซีมิลานสถิติเหนือกว่าครับเจอกันทีไรสกอร์สูงคู่นี้ปั้นสกอร์สูงไว้รอเลยนะครับแล้วก็ทางด้านของเอซีมิลานเก็บชัยชนะได้เนี่ยน่าจะมี ผลอยู่นะครับสำหรับคู่นี้เหล่าร้อยหลาให้ต่อที่เอซีมิลานครับราคาครึ่งลูกครับหรือราคาปอปอครับ ข้ามกันไปที่สเปนครับ ศึกลาลิก้าของสเปนวันนี้ตราหมีครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเจ้าบุญทุ่มอย่างบาร์เซโลนานะครับที่เอสตาดิโอชิวิตัสเมโนโปลิตาโนนะครับอุณหภูมิ สิบเอ็ด องศามีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยนะครับตีสาม ตีสามตรงนะครับตามเวลาประเทศไทยค่อนข้างจะดึกทีเดียวนะครับ เกือบถึงเช้าเลยนะครับก็เป็นศึกเอล ออโทรนะครับกลาซิโก้ก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์นะครับที่ จากมาดริดกับแคว้นคาตาลุญญาที่ทำศึกกันมาแหละครับ สื่อต่างประเทศให้บาร์ซ่าครับชนะที่ สองศูนย์ นะครับผลงานล่าสุดที่พบกันมานะครับหกครั้งหลังเนี่ยเป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดถือสถิติที่เหนือกว่าชนะได้สามครั้งเสมอกันสองครั้งบาร์เซโลนาชนะได้แค่หนึ่งครั้งจากหกนัดที่ลงสนามเจอกันนะครับล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านของบาร์ซ่าชนะได้ถึง สี่สอง นะครับที่เหลือเนี่ยเป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับชนะได้ สองศูนย์ เสมอ ศูนย์ศูนย์ แอตเลติโกมาดริดชนะได้ในบ้านนะครับส่วนมากนะครับ หนึ่งศูนย์ เสมอกัน สองสอง ในบ้านบาร์ซ่าแล้วก็แอตเลติโกมาดริดในบอลถ้วยเนี่ยไปเยือนแล้วก็ชนะมาได้ สามสอง การเดินทางวันนี้จาก บาร์เซโลนานะครับมาที่มาดริดเนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตรครับ ตารางคะแนนนะครับบาร์เซโลนาอยู่อันดับสองนะครับคะแนนเท่ากับเรอัลมาดริดนะครับที่อยู่นำเป็นจ่าฝูงแต่บาร์ซ่าแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดถ้านัดนี้เสมอกลับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงทันทีนะครับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับ แข่งไป สิบห้า นัดมี ยี่สิบเจ็ด คะแนนอยู่อันดับห้านะครับ ก็ผลงานกลับมาดีแล้วนะครับทางด้านของตราหมีชนะเก็บมาได้รวดถึงสี่นัดติดเลยนะครับ บอลถ้วยเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้สามนัดนะครับชนะริโอเวียโดนะครับในบอลลีกเนี่ยชนะเอลเช่เก็บคลีนชีทมาได้สองนัดทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยไปเยือนอาร์เลนติโรนะครับชนะมาได้ สามหนึ่ง ในบอลถ้วยชนะ อัลมาซานนะครับ สองศูนย์ แต่มีเกมเยือนที่ไปแพ้เรโยมายอร์กานะครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอกับเอสปันยอนครับช่วงนั้นก็ drop ไปสักพักหนึ่งครับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับทางด้านของบาร์ซ่าบ้างครับ ผลงานเนี่ยค่อนข้างจะดีถึงดีมากนะครับก่อนที่จะไปเตะบอลโลกนะครับ นัดล่าสุดเสมอทางด้านของอินเตอร์ซิตี้มานะครับในบอลถ้วยใน สามสาม เสมอเอสปันยอนในบ้านนะครับ หนึ่งหนึ่ง นะครับที่เหลือเก็บชัยชนะมาได้ สี่นัดติดนะครับชนะโอซาซูน่า สองหนึ่ง ชนะอัลเมเรียชนะวิตอเรียพาวเซนนะครับแล้วก็ชนะบาเลนเซียมานะครับเกมเยือนทางด้านของบาร์ซ่าเนี่ย หกนัดหลังนะครับแพ้ไปสองนัดนะครับ ชนะสามเสมอหนึ่งทางด้านของแอตเลติโกมาดริดเกมในบ้านเสมอสี่นัดชนะสองนัดนะครับในลีกเนี่ยยังไม่แพ้ใครนะครับในหกนัดที่ลงสนามไป ก็ผลงานทั้งคู่ก็ค่อนข้างดีครับ มาดูตัวผู้เล่นกันต่อนะครับตัวหลักๆของแอตเลติโกมาดริดอย่างเฮอร์โมโซนะครับวันนี้ลงสนามไม่ได้แล้วก็ทางด้านของบาร์ซ่ามีสองคนครับมีจอร์ดี้อัลบ้าแล้วก็ โรเบิร์ตเลวานนอฟสกี้นะครับที่โดนแบนนะครับ หลังจากที่ จัดตัวลงไปนะครับโดนแบนซ้ำเข้าไปอีกนะครับ เลวานนอฟสกี้นะครับ ก่อนไปบอลโลกเนี่ยเขามีโทษแบนติดแล้วนะครับแล้วก็ทีมงานของบาร์ซ่าใส่ชื่อนะครับลงเล่นในนัดที่ผ่านมานะครับก็เลยต้องโดนแบนแล้วก็อาจจะต้องเจอ ปรับแพ้อีกด้วยนะครับสำหรับนัดนั้นนะครับ อาจจะพลิกกลับมาปรับแพ้นะครับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับผู้เล่นก็มีทางด้านของกริชมันโมราต้าคอเรอาเฟลิกนะครับที่มีข่าวกับยักษ์ใหญ่หลายทีมครับผลงานในบอลโลกค่อนข้างดีครับแล้วก็กริชมันด้วยนะครับ ที่เหลือก็มี ยอเรนเต้ครับแล้วก็อีกคนนึงครับเดปาวนะครับก็น่าสนใจครับสำหรับแอตเลติโกมาดริดนัดนี้นะครับบาซ่าก็มีเดมเบเล่ครับฟาติเปดี้นะครับ ที่โชว์ผลงานในบอลโลกค่อนข้างดีครับ แล้วก็มีทางด้านของราฟินญามาเสริมทัพด้วยนะครับ ที่เหลือก็ต้องรอดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยเดยองจะแผงฤทธิ์ได้หรือไม่จะคุมเกมได้หรือไม่ขาดหน้าเป้าอย่างเลวานนอฟสกี้นะครับทางด้านของบาร์ซ่าในนัดนี้ครับไปดูราคากันต่อครับเปิดราคามาเป็นทางด้านของบาร์ซ่านะครับเปิดราคาที่ราคาปอปอถือว่าได้เปรียบนะครับ ตามตัวผู้เล่นแล้วก็ตามสถิตินะครับแล้วก็แฮนดิแคปเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไปในทางทางด้านของบาร์ซ่าครับได้เปรียบไม่ถือกับว่าแอตเลติโกมาดริดถึงจะเล่นในบ้านก็ไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ ทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับเป็นรองที่ปปน้ำขาวนะครับทางด้านของบาร์ซ่าต่อที่ปปน้ำเต็มสกอร์สูงต่ำคู่นี้สองลูกครึ่งนะครับก็ยังไม่แนะนำครับว่าสกอร์สูงจะได้หรือไม่นะครับเพราะเครื่องจักรทำประตูเนี่ยไม่รู้ว่าจะผลิตประตูกันได้หรือไม่นะครับทั้งสองทีมนะครับแล้วก็ หนึ่งต่อสองเนี่ยเจ้าบ้านเก็บชัยชนะได้เนี่ย ขยับลงนะครับจาก สองจุดเก้า เหลือ สองจุดแปด บาซ่าชนะ สองจุดสองห้า ขยับขึ้นนะครับเป็น สองจุดสี่เก้า เสมอกันขยับลงเล็กน้อยนะครับอาจจะจบที่เสมอนะครับสำหรับคู่นี้ บาซ่าเสมอไม่เสียหายครับขยับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับต้องเก็บชัยชนะได้เท่านั้นที่จะต้องลุ้นพื้นที่ยุโรป แล้วก็ทำคะแนนไล่จี้ทีมข้างบนนะครับ โอ้ถือโอกาสนี้ครับถือโอกาสดีครับแล้วก็ตัวเล่นพร้อมกว่านะครับเล่นในบ้านเนี่ย ก็น่าจะ ขอเสียงเชียร์และกำลังใจจากกองเชียร์ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลาให้รองที่แอตเลติโกมาดริดครับราคาปอปอครับไปดูคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับแต่เตะกันเร็วนะครับวันนี้หยิบยกกันมา เป็นคู่สุดท้ายครับเซบีย่าครับกับเกตาเฟ่นะครับวันนี้เซบีย่าเปิดเอสตาดิโอเลชมอนซานเชสปิจวนนะครับ อุณหภูมิ สิบหกองศา มีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยนะครับเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับ วันนี้ทีมเป็นอีกหนึ่งทีมครับทีมขวัญใจประชาชนรถแห่อย่างเซบีย่านะครับที่ลงเตะกันในวันนี้สื่อต่างประเทศให้เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ที่พบกันมานะครับก็เป็น ทีมที่ได้เรียกได้ว่าเหมือนบอลแพ้ทางครับคู่นี้เหมือนบอลแพ้ทางจริงๆนะครับ หกนัดเจอกันเนี่ยเซบีย่าชนะรวดนะครับหกนัดนะครับล่าสุดสองนัดล่าสุดชนะประตูโทนนะครับทั้งไปและกลับเนี่ย หนึ่งศูนย์ ทั้งสองนัดก่อนหน้านั้นเซบีย่าชนะในบ้าน สามศูนย์ เซบีย่าไปเยือนปี สองพันยี่สิบ ก็ชนะเกมเยือนสองนัดนะครับ หนึ่งศูนย์ สามศูนย์ ปี สองพันสิบเก้า ก็เป็นเซบีย่าครับชนะที่สองประตูต่อศูนย์นะครับเรียกกันได้ว่าแพ้ทางกันสุดๆนะครับสำหรับคู่นี้การเดินทางก็จากเกตาเฟ่มาที่เซวิลนะครับสามร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลเมตรตารางคะแนนครับจะตกใจกันเล็กน้อยนะครับสำหรับแฟนๆลาลิก้านะครับเกตาเฟ่อยู่อันดับที่สิบห้านะครับสิบห้านัดสิบเจ็ดคะแนน แต่ทางด้านของเซบีย่านะครับหล่นไปอยู่โซนอันตรายครับสิบห้านัดมีสิบสองคะแนนเท่านั้นนะครับประตูได้เสียลบอยู่เก้าลูกนะครับผลงานไม่ดีเอามากๆนะครับในช่วงก่อนในช่วงเปิดฤดูกาลถึงกลางฤดูกาลนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับเซบีย่าเหมือนจะเรียกความมั่นใจกลับมานะครับในบอลถ้วยเนี่ยชนะมารวดสามนัดติดแล้วก็เก็บคลีนชีทมาได้ทั้งสามนัด ในบอลลีกเนี่ยเสมอกับเซลตาบิโก้ได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ บอลถ้วยชนะมา ห้าศูนย์ สามศูนย์ สองศูนย์ เลยนะครับเกมเยือนของเซบีย่าทางด้านของเกตาเฟ่นะครับบอลถ้วยล่าสุดแพ้เลบันเต้มา สามสอง ที่เหลือเนี่ยในลีกเนี่ยชนะมายอร์ก้ามา สองศูนย์ นะครับ บอลถ้วยสองนัดไปเยือนชนะมาได้สองนัดติดนะครับในบอลลีกยังผลงานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทางด้านของเกตาเฟ่นะครับแพ้อัลเมเรียนะครับแล้วก็เสมอกับคาดิสนะครับผลงานล่าสุดในบ้านเซบีย่าก่อนนะครับในบอลลีกเนี่ยแพ้มาสองนัดติดเกมเยือนเกตาเฟ่บอลลีกเนี่ยมีทั้งชนะเสมอแพ้นะครับถือว่าผลงานเกมเยือนยังดีอยู่นะครับทางด้านของเกตาเฟ่เจ้าบ้านวันนี้นะครับเคาะซ้ำกลำซัดนะครับขาตัวผู้เล่นหลักถึงสองคนนะครับมอนเทรียลกับทางด้านของคาโมน่านะครับที่ลงสนามไม่ได้แล้วก็ทางด้านของลีคิกนะครับ ลงสนามไม่ได้เจ็บนะครับปาโปโกเมสกองหน้าก็ลงสนามไม่ได้ที่เหลือก็มีลาเมล่า ตอเลสนะครับเมียสนะครับแล้วก็ทางด้านของอเล็กซ์เตเลสนะครับลงสนามได้ทางด้านของเกตาเฟ่ครับอูนาวเอเลน่านะครับที่เหลือเนี่ยลงได้มีรอเช็คความฟิตของอารัมบาลีคนเดียวนะครับไปดูราคากันต่อครับคู่สุดท้ายของเรานะครับเปิดราคาเป็นทางด้านของเซบีย่าครับต่อค่อนข้างจะไกลทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าผู้เล่นนะครับจะลงสนามไม่ได้วันนี้ต่อถึงครึ่งควบลูกนะครับก็ต้องมาเช็คตัวผู้เล่นก่อนเตะอีกทีนึงนะครับครึ่งควบลูกน้ำเต็มนะครับสำหรับเซบีย่าค่อนข้างจะขาดแล้วก็ห่างทีเดียวนะครับน่าจะเป็นที่สถิติที่เจอกันมาแหละครับเป็นเซบีย่าเนี่ยชนะอยู่ข้างเดียวนะครับวันเวอยู่ข้างเดียวแล้วก็สูงต่ำคู่นี้สองลูกนะครับส่วนมากก็จบสกอร์ต่ำนะครับสำหรับคู่นี้แต่สองลูกเนี่ยก็น่าลุ้นไปที่สกอร์สูงนะครับทางด้านของหนึ่งต่อสองเนี่ยเจ้าบ้านชนะขยับขึ้นนะครับโมเมนตัมเอ็นเอียงไปทางด้านของเกตาเฟ่นะครับแต่คู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับทางด้านของเซบีย่าเนี่ย น่าจะต้องกดดันตัวเองเลยครับเพราะว่าหลังชนฝาแล้วครับถึงแม้ว่าผู้เล่นเนี่ยจะไม่เต็มร้อยนะครับแต่ก็น่าจะ ใช้โอกาสที่มีนะครับเก็บคะแนนแล้วก็ทำให้ตัวเองดันขึ้นไปอยู่กลางตารางให้ได้นะครับ ในเดือนมกราคมนี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาให้ต่อที่เซบีย่าครับราคาครึ่งควบลูกหรือครึ่งลูกครับราคาเนี่ยมันต่อขาดนะครับสำหรับคู่นี้ครับ ครบจบเรียบร้อยครับทั้งหมดห้าคู่นะครับ เดี๋ยวไปทบทวนกันอีกทีนึงครับคู่แรกครับแมนซิตี้กับเชลซี ต่อค่อนข้างเยอะครับสำหรับแมนซิตี้ให้รองที่เชลซีนะครับลูกควบลูกครึ่งดีกว่านะครับบอลนัดเดียวแป๊บเดียวก็รู้ผลนะครับ คู่สองครับแอสตันวิลล่ากับสตีฟเน็ตนะครับสองลูกครึ่งสำหรับแอสตันวิลล่าค่อนข้างจะแพงไปสำหรับสตีฟเน็ตที่อยู่อันดับสองของลีกทูเพราะฉะนั้นให้รองที่สตีฟเน็ตนะครับราคาสองลูกครึ่งหรือสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับคู่ต่อไปครับกันโชซีอาอิตาลีเอซีมิลานกับโรม่านะครับต่อค่อนข้างจะขาดทีเดียวนะครับสำหรับเอซีมิลานในบ้านด้วยนะครับช่วงนี้เนี่ยกำลังคึกนะครับเพราะฉะนั้นให้ต่อที่เอซีมิลานครับครึ่งลูกครับในคู่นี้ครับ ข้ามกันไปที่ลาลิก้าของสเปนนะครับคู่ใหญ่นะครับแอตเลติโกมาดริดกับบาร์เซโลนาเป็นทางด้านของทีมเยือนบาร์เซโลนาต่อที่ราคาปอปออิงไปที่เจ้าบ้านครับแอตเลติโกมาดริดรองที่ราคาปอปอครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับเซบีย่ากับเกตาเฟ่นะครับต่อค่อนข้างจะขาดทีเดียวสำหรับเซบีย่านะครับ หลังชนฝาครับยังไงก็ต้องเก็บสามแต้มให้ได้ในนัดนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่เซบีย่านะครับราคาครึ่งควบลูกครับ ครบจบเรียบร้อยทั้งหมดห้าคู่นะครับกับเราครับเหลาร้อยหลานะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางครับใน ไลน์ แอดของเรานะครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ทักทายกันเข้ามาได้ครับมีทีเด็ดแล้วก็บทวิเคราะห์ส่งตรงถึงท่านนะครับทุกวันนะครับกับเรานะครับเหลาร้อยหลาครับขอบคุณที่ไว้วางใจกันครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่าน ดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ